เปิดดวงห้าราศีพระจันทร์ประทานโชคใหญ่ดวงการเงินปังมากส่งท้ายปีหกแปด โค้งสุดท้ายปลายปีหกแปดนี้อย่ากระพริบตานะครับเพราะการโคจรของดวงดาวกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญโดยเฉพาะพระจันทร์ที่กำลังสาดแสงแห่งความมั่งคั่งมาประทานทรัพย์ให้กับทั้งห้าราศีนี้แบบจัดเต็มนะครับทั้งห้าราศีต่อไปนี้เตรียมเปิดกระเป๋ารอรับโชคการเงินแบบกระทันหันนะครับมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ก้อนโตและพบกับความร่ำรวยแบบที่ท่านไม่เคยคาดฝันมาก่อนพลังแห่งการเจรจาและเสน่ห์ส่วนตัวจะทำงานอย่างเต็มที่ดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจสำหรับห้าราศีนะครับที่ดวงการเงินโดดเด่นที่สุดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ในช่วงปลายปีนี้ได้แก่ หนึ่ง ชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีนี้นะครับดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไปวาจาจะพารวยปิดจ็อบใหญ่ได้รับทรัพย์แบบไม่ขาดแคลนนะครับชาวราศีกรกฎเตรียมตัวเฮกันได้เลยนะครับเพราะพลังคำพูดของท่านนั้นจะเฉียบคมเป็นพิเศษนับแต่นี้ต่อไปนะครับท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปิดดีลธุรกิจใหญ่ได้สำเร็จโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายทางออนไลน์การสื่อสารหรือธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับจะได้รับกำไรงามจะได้รับกำไรก้อนโตหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้เงินจากลูกค้าต่างชาติหรือการลงทุนในต่างแดนแม้รายจ่ายรออยู่แต่รายรับที่เข้ามาจากหลายช่องทางนั้นจะสามารถช่วยให้สภาพคล่องทางการเงินของท่านดีขึ้นมาแบบเยี่ยมเลยนะครับท่านจะสามารถหมุนเงินได้แบบสบายๆทางด้านโชคลาภนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับลองซื้ออทิ้งไว้สักใบสองใบก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับเคล็ดลับเสริมดวงของท่านนับจากนี้ต่อไปนะครับก่อนที่ท่านจะทำการไปติดต่อเจรจาไปพบลูกค้าสำคัญสำคัญนะครับให้พกปากกาสีน้ำเงินเข้มติดตัวไปด้วยนะครับจะช่วยเสริมพลังในการสื่อสารของท่านนั้นให้เกิดความราบรื่นและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับราศีที่สองได้แก่ชาวราศีเมษนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษนับจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับการเงินจะพลิกฟื้นคึกคักไอเดียเก่าจะสร้างเงินใหม่เดินทางจะเกิดโชคเกิดลาภนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั้นถึงเวลาที่ท่านจะได้ยิ้มกว้างแล้วนะครับการเงินที่เคยฝืดเคืองในอดีตนับจากนี้ไป จะกลับมาคึกคักนะครับ จะมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ไอเดียหรือโปรเจกต์เสริมที่เคยทำทิ้งไว้ในอดีต จะกลับมาสร้างรายได้ให้ท่านเป็นกอบเป็นกำนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัส เป็นก้อนเล็กๆจากผลงานในอดีตอีกด้วยนะครับ แถมนับจากนี้ต่อไปการเดินทางจะนำพาโชคลาภจะนำพาโอกาสทางด้านการเงินมาให้ท่านนะครับ เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภในช่วงนี้ถือว่าจะมีความโดดเด่นมาจากการเดินทางนะครับ เลขทะเบียนรถ เลขห้องพักหรือเลขตั๋วโดยสารต่างๆนะครับ อาจจะนำโชคใหญ่มาให้ท่านได้แบบที่ท่านนั้นไม่คาดคิดนะครับ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติกหรือการท่องเที่ยวจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างดีนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงนี้เพื่อให้ดวงการเงินเกิดความปังสำหรับชาวราศีเมษนะครับ หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือบริจาคเงินช่วยเหลือค่าเดินทางให้กับผู้ที่ขัดสนนะครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้การเดินทางราบรื่นและนำโชคลาภมาให้ท่านแบบที่ท่านนั้นไม่คาดคิดมาก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ราศีที่สามได้แก่ชาวราศีตุลดวงชะตาของชาวราศีนี้ในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับ เสน่ห์นำพาโชคลาภผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ได้ของมีค่าแบบที่ท่านไม่คาดฝันนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลจะมีความโดดเด่นทางด้านโชคลาภแบบเขาเรียกว่าส้มหล่นทับนะครับ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนทางด้านการเงิน หรือมอบของขวัญที่มีค่าให้กับ ชาวราศีตุลนะครับ เสน่ห์ส่วนตัวของท่านนั้นจะดึงดูดโอกาสและเงินทองเข้ามาหาท่านแบบง่ายดายนะครับ เหมาะกับงานที่จะต้องพบปะผู้คนหรือธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามของอ่าฟุ่มเฟือยต่างๆนะครับ จะทำกำไรได้ดีเป็นพิเศษนะครับ ทางด้านโชคลาภของท่านในช่วงนี้ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยจากคนใกล้ชิด หรือได้โชคจากเลขอายุของผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะจ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะนำมาอ่าซึ่งการเงินรั่วไหลได้นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงทางด้านการเงินในช่วงนี้ ชาวราศีตุลนะครับ ก่อนที่จะไปเจรจาก่อนที่จะไปทำงานไปค้าขายอะไรหรือก่อนนอนทุกวันให้สวดมนต์นะครับ เป็นบทเมตตามหานิยมก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้าน หรือหาเครื่องประดับสวยๆที่ถูกใจมาสวมใส่นะครับ จะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดโชคลาภเข้ามาให้ชาวราศีตุลอ่าตุลแบบไม่ขาดสายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับราศีที่สี่ได้แก่ชาวราศีพิจิกสำหรับชาวราศีนี้ในช่วงนี้ต่อไปวาจาประกาศสิทธิ์คำพูดเปลี่ยนเป็นเงินก้อนโตปลดหนี้ได้สำเร็จสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับวาสนาของท่านดวงชะตาของท่านถือได้ว่าวาจานั้นจะเป็นทรัพย์อย่างแท้จริงนะครับคำพูดของท่านจะมีพลังโน้มน้าว ใจผู้คนแบบได้สูงมากนะครับเหมาะอย่างยิ่งกับงานขายงานการเจรจาต่อรองหรือการเป็นนายหน้าต่างๆจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจน ทำให้ท่านนั้นเกิดความทึ่งนะครับและหลายท่านมีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจจะมาเขาเรียกว่าจากการงานจากการดิวโปรเจกต์ใหญ่สำคัญนะครับซึ่งเงินเหล่านี้อาจจะมากพอที่จะทำให้ท่านนั้นปิดหนี้ที่เคยค้างไว้เป็นหนี้ที่ท่านนั้นเกิดความกังวลใจมาโดยตลอดนะครับส่วนด้านการลงทุนในช่วงนี้นะครับเมื่อท่านเคลียร์หนี้เคลียร์สินเสร็จแล้วควรนำเงินที่เหลือและหรือแบ่งเงินไปลงทุนต่อยอดในกองทุนรวมหรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับท่านในระยะยาวนะครับด้านโชคลาภในช่วงนี้จะมาจากการเจรจาหรืออาจได้เลขเด็ดจากคู่ค้าทางธุรกิจนั่นเองนะครับเคล็ดลับเสริมดวงการเงินของชาวราศีพิจิกให้ปังในช่วงนี้นะครับก่อนจะพูดหรือเจรจาเรื่องสำคัญใดๆก็ตามให้ตั้งสติและพูดแต่ความจริงจะยิ่งส่งเสริมพลังให้คำพูดของท่านนั้นดูทรงพลังดูมีความศักดิ์สิทธิ์และท่านจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการดีลในการเจรจานั้นได้แบบไม่ยากนักนะครับ ต่อมานะครับราศีสุดท้ายราศีที่ห้าได้แก่ชาวราศีพฤษภนะครับสำหรับชาวราศีนี้ในช่วงนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีมีโอกาสที่จะได้รับมรดกโชคจากอสังหาหรือเงินทองนะครับที่จากผู้หลักผู้ใหญ่จะเก็บไว้ให้นะครับถือได้ว่าดวงชะตาของท่านจะมีความมั่นคงขึ้นมาแบบแท้จริงนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นที่จะได้รับทรัพย์สินหรือข่าวดีจากอสังหาริมทรัพย์นะครับการซื้อการขายบ้านการซื้อขายที่ดินคอนโดต่างๆจะได้ผลกำไรงามโดยเฉพาะคนที่ทำนายหน้านะครับหรืออาจจะได้รับมรดกตกทอดก็อาจจะเป็นได้ในช่วงนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินของท่านโดยรวมจะมีความมั่นคงสูงมีรายได้ประจำที่แน่นอนและอาจจะมีรายได้พิเศษจากงานที่เกี่ยวกับบ้านเช่นการตกแต่งบ้านตกแต่งสวนหรือรับรีโนเวทบ้านเสริมนะครับ ทางด้านโชคลาภในช่วงเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเลขที่บ้าน จากทะเบียนบ้านหรือเลขที่โฉนดที่ดินนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริงครับเคล็ดลับเสริมดวงทางด้านการเงินให้ปังยิ่งกว่าเดิมในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับ ให้มันดูแลมันทำความสะอาดบ้านหรือหิ้งพระให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอนะครับ เพื่อเป็นการเปิดทางรับพลังงานดีๆและเปิดทางรับโชคลาภที่จะเข้ามาสู่ตัวบ้านของท่านแบบที่ท่านนั้นจะร้องโอ้โหเลยนะครับข้อแนะนำสำหรับห้าราศีที่อาจารย์ได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับถือได้ว่านับจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาทองทางด้านการเงินของพวกท่านนะครับขอให้พวกท่านใช้โอกาสนี้ในการจัดการบริหารการเงินอย่างมีสติมันทำบุญทำทานเพื่อต่อยอดบุญบารมีและเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาอยู่เสมอนะครับ ก็ขอให้ทั้งห้าราศีที่เข้ามารับฟังนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์รับพรดีๆนี้ให้เกิดความสำเร็จแบบฉับพลันกันทั่วหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ